ก็มีพินาคิโอครับ พยายามจะ buff ทีมขึ้นมาเนาะก็เป็นหัวหน้าทีมเลย ยกให้เลยเบอร์หนึ่ง buff เก่งมาก แต่ว่าตื่นมาแข่งด้วยก็ดี
buff เหรอเคล็ดลับ buff ไม่นอนครับไม่นอนได้รับการ buff มีเคล็ดลับเลยนะ ถ้าเราไม่นอนหามรุ่งหามค่ำเราจะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเราออกมาก่อนแข่งเป็นไงแนะนำที่ดี <laughs> ที่ดีไอเจ buff เลย
secret buff เหรอตัวนำโชค ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันตัวนี้
ตัวอะไร
เคอร์บี้
ก็คือเพื่อนเขาจะแบบส่งมาบอกว่าสู้ๆนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ระหว่างแข่งนี้ผมมีเลยอันหนึ่ง secret buff คือน้องโซเคนเซอร์นี่แหละ ที่จะแหกปากตะโกนด่าฝั่งตรงข้ามทำให้ทุกคนมีพลัง
เอา
อย่างเช่นด้วยอย่างเช่นโซเคนเซอร์
เอาแล้วพี่ไม่เอา
ทำ
เอาก็ไม่ได้เอาก็ไม่ได้เอาก็ไม่ได้ เอาความฝันมาเป็น motivation แล้วกันครับ ในการแข่งว่าแบบอยากจะเข้ารอบลึกๆให้ได้อะไรเงี้ยครับ ก็แบบว่าแบบ buff ตัวเองว่าแบบต้องทำให้ได้เล่นให้แบบว่ามีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ของเราจะมีดูดวงครับก่อนแข่งเป็นเหมือนโค้ชของเราจะดูสีประจำวันให้ว่าแบบวันนี้เราต้องใส่เสื้อสีอะไรบ้างแบบใช้ skin ในเกมเป็นวันนี้ห้ามใช้สีนี้นะ เพราะว่าจะทำให้โชคลาภไม่ดีบ้าง ก็มีเรื่องสายมูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เราดูของอาจารย์อะไรนะพี่เอิร์ธไม่บอกครับของเก็บไว้แบบเป็นของขลังครับไม่บอกเดี๋ยวทีมอื่นรู้
หลักๆของผมก็ชอบตะโกนครับ เพราะว่ามันปลดปล่อยความกดดันครับ
buff แอร์หนาวไปก็แข็ง ร้อนไปก็แบบว่าร้อนชิบหายเลย <laughs> ไม่รู้ว่าคือถ้าสมมติว่ามันปกติมันปกติมันจะแบบว่าทุกคนมันจะแบบเสถียรอะ
ของผมก็ถ้าได้ win ก็ช่วงแรกๆก็อาจจะตะโกนดังๆให้แบบว่า alert ครับแล้วพอแบบช่วงกลางเกมก็เริ่มเงียบอะไรเงี้ยถ้าเกมมันถ้ารู้สึกว่าตอนนี้เราโอเคแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อน้ำเก๊กฮวยครับ เก๊กฮวย in my vein
ก็คือการนั่งสมาธิครับเป็นการแบบ